อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ท่านวิทยากรโดยเฉพาะท่าน นายก มานพ นะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านวิทยากร ท่านผอ.วิรชัยนะครับ
เอาประเด็นเลยดิประเด็น
ครับประเด็นมีอยู่ว่านะครับความเดือดร้อนของเทศบาลทุกแห่งนะครับ ไม่แตกต่างนะครับเทศบาลห้วยนะครับ ยิ่งมีความเดือดร้อน กว่าเทศบาล หลายๆแห่งทั่วประเทศ ประเด็นมีอยู่ว่า เทศบาลห้วยได้รับการจัดสรรงบประมาณ ประเภทเงินอุดหนุนทั่วไป ลดลงทุกปีทุกปี3 ปี 4 ปีที่ผ่านมา ยิ่งมาปีนี้ ได้ข้อเปรียบเทียบ จากเทศบาลข้างเคียง จำนวนประชากรน้อยกว่าประมาณ จำนวนประชากรประมาณ 6,500 จำนวนประชากรของเทศบาลห้วย ประมาณ 7,000 ได้รับงบประมาณที่จัดสรรประเภทเงินอุดหนุนทั่วไป น้อยกว่า 2 ล้านกว่าคำถามอยากจะทราบว่าหลักเกณฑ์การจัดสรรงบประมาณประเภทเงินอุดหนุนทั่วไปใช้หลักเกณฑ์ยังไงแต่ผมก็ถือว่าเป็นคน
ไม่มีคนแล้วเขาจะไปทานข้าวแล้ว 6:30จะไปอยู่ได้ยังไง
ที่มีความโชคดี ในวันนี้ที่ได้มีโอกาส ท่านผอ.วิรชัยได้มานำเรียนครั้งแรกบอกว่าจัดสรรตามลายหัวแต่มาคำนวณแล้วคงไม่ใช่ครับผมขอ ตั้งคำถามว่าจัดสรรใช้หลักเกณฑ์อย่างไรขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผมขออนุญาตนะครับ มีประเด็นหลักๆที่หลายท่านฝากไว้เข้าใจว่าคงสองประเด็นที่สรุปได้นะครับหนึ่งเลยคือเราจะทำอย่างไรกันต่อไปหลังจากนี้เราเห็นสถานการณ์เราเห็น scenario เห็นภาพหลายๆหลายๆแบบแล้วนะครับจะทำอย่างไรต่อไปดีโดยเฉพาะประเด็นหลักคือเรื่องงบบุคลากรที่มันจะเกิน 40% เนี่ยจะทำอย่างไรอันนี้เป็นโจทย์ที่ทางท่านเลขาทิ้งเอาไว้นะครับ กับ บางท่านได้ทิ้งคำถามไว้ที่เฉพาะเจาะจงถึงเรื่องการจัดสรรเงินอุดหนุนนะครับเดี๋ยวคิดว่ามี2ประเด็นก็จะเรียนเชิญวิทยากรคนละรอบสั้นๆนะครับเผื่อท่านใดมีอยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมท่านนายกมานพมีไหมครับ สรุปรอบสุดท้ายแล้วครับ2 ประเด็นนี้
ขออนุญาตที่จะตอบท่านนายกประสิทธิ์นะครับว่าสิ่งที่ท่านเสนอนั้น วันนี้ท่านนายกและกรรมการบริหารคนใหม่เนี่ยทางฝ่ายเลขาได้แจกซอง เป็นเอกสารเชิญประชุมในห้องประชุมเลย เพื่อจะเดินทางมาประชุมในวันที่ 5 รวบรวมประเด็นปัญหาว่าเรื่องใดที่จะเสนออธิบดี เรื่องใดที่จะเสนอรัฐมนตรียงยุทธวิชัยดิษฐรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับจะดำเนินการประชุมในวันที่ 5 ให้ทันใจกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะเราคิดว่าประเด็นสำคัญคือกรอบการเพิ่มค่าครองชีพสั่งการมาแล้วต้องปฏิบัติภายใน 45 วัน ถ้าไม่ปฏิบัติก็ขัดกฎหมายปฏิบัติเกินกรอบ 40% ก็ผิดกฎหมายส่วนประเด็นที่ 2 ในการที่จะหาเงินมาเพิ่มก็ต้องรอตัวเลขที่ขาดไป สำหรับอีกสองท่านนายกนะครับเป็นคำถามเดียวกันว่าผมได้ยกฐานะมาเป็นเทศบาลแล้วทำไมได้รับการจัดสรรงบประมาณที่แตกต่างจากเทศบาลที่ยกฐานะจากสุขาภิบาล เมื่อ 25 พฤษภาคม 2542 ตรงนี้เป็นประเด็นสาระสำคัญที่จะต้อง อธิบายกันยาว คนที่เดินทางไปอธิบายที่เทศบาลสันนิบาตเทศบาลภาคเหนือก็คือผอ.วีระชัยก็ต้องเอาสไลด์ไปชี้แจงในการที่จะจัดสรรว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรเพราะฉะนั้นณห่วงเวลาหนึ่งนะครับ เราก็จะเชิญผอ.วีระชัยเนี่ยมาชี้แจงในเวทีประชุมเพราะว่ามันจะต้องมีองค์ประกอบ ให้รู้ว่าที่มาของการจัดเก็บ เหมือนกับท่านเนี่ยนะครับมีคำถามและต่อว่าคือจังหวัดน่าน บอกนายกเก่าเนี่ยไปกีดกัน การจัดสรรงบประมาณทำให้เทศบาลใหม่ไม่ได้รับการจัดสรรเท่า แล้วทำไมไปคิดรายหัวที่เคยแบ่ง เงินอำนาจหน้าที่ 20,000 เนี่ยแบ่งเป็นกองละหมื่น หมื่นแรกเอาจำนวนประชากรไปหาร อีก 10,000 เนี่ยเอาจำนวนเทศบาลไปหาร แล้วทำไมไม่เอารายหัวเท่าๆกันมาให้ตรงนี้นะครับขออนุญาตเรียนนะครับว่าประเด็นคำถามคือเทศบาลที่ยกฐานะขึ้นใหม่ทำไมไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณเท่าเทศบาลเก่า ที่มาของการจัดสรรเนี่ยอยู่คณะกรรมการกระจายอำนาจ แต่วันนี้ผมเชื่อว่าไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลาที่จะตอบไม่มีใครไปเบี่ยงเบนแต่เนื่องจากว่าสภาพพื้นที่และรายได้ของเทศบาลที่ยกขึ้นใหม่เนี่ยนะครับมันมีความแตกต่างก็ขอสรุปไว้ว่า ในกรณีเทศบาลใหม่กับเทศบาลเก่าที่รับการจัดสรรแตกต่างกันเนี่ยณห่วงเวลาหนึ่งเพราะขณะนี้มีอบต.ยกฐานะมา950 แห่ง 950 แห่งทั่วประเทศเนี่ยนะครับ มันจำเป็นที่ต้องพูดคุยเรื่องนี้ให้เกิดความเข้าใจเพราะมิฉะนั้นก็จะเกิดปัญหาความแตกแยกอย่างที่ท่านนายกระบายอารมณ์มา ผมเข้าใจความอึดอัดนะครับแต่เราก็ไม่ควรมาพาดพิง ไม่ควรมาพาดพิงเพราะผู้ที่ถูกพาดพิงเนี่ยไม่ได้เป็นผู้จัดสรร นะครับไม่ได้เป็นผู้จัดสรรแต่เราคิดว่าท่านยังไม่รู้ข้อเท็จจริงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวห่วงเวลาหนึ่งจะชี้แจงให้ท่านทราบครับผม
ครับ พอวีรชัยมี คำแนะนำหรือว่าหลักคำอธิบายเกี่ยวกับหลักเกณฑ์สั้นๆเกี่ยวกับการจัดสรรเงินอุดหนุนไหมครับ เรียนเชิญเลยครับ
ครับก็ขอบคุณท่านแต่เสียดายเวลาจะเคลียร์ปัญหาเนี่ยมันจะเหลืออยู่คนรับฟังอยู่เท่านี้ฮะ เสร็จแล้วก็รู้กันเท่านี้แล้วก็ไม่คุยต่อ แล้วก็เข้าใจส่วนใหญ่ก็เข้าใจผิดกันต่อ นะฮะแล้วผมก็จะพูดอย่างนี้หลายครั้งมากนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจริงๆแล้วปัญหามันมีต้องอธิบายกันอย่างที่ท่านมโนชพูดต้องเยอะเพราะว่าถ้าท่านไม่รู้ประวัติศาสตร์เนี่ย ท่านก็พูดอย่างนี้แหละเพราะท่านดูแต่ตัวเลขปัจจุบันท่านไม่เคยในดูในอดีตเลย นะฮะ ท่านลองกลับไปดูสิฮะว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเทศบาลใหญ่เนี่ยเขาแบ่งเงินครึ่งหนึ่งเอาไปให้เท่ากันน่ะ เขาก็แบ่งไอ้ครึ่งหนึ่งจริงๆถ้าเกิดคิดตามเกณฑ์นี้ 100% เนี่ยนะคิดกันตามหัวตามอะไรเนี่ย เทศบาลใหญ่ก็รวยไปเรื่อยๆแหละเพราะฐานภาษีเดิมเขาเยอะกว่า เขามีฐานเดิมอยู่100ท่านมีฐานเดิมอยู่10เงี้ย แล้วเราไปจัดสรรสมมติเพิ่มขึ้น 10% อย่างเงี้ยเขา 10% ของ100อ่ะเรา 10% ของ10อ่ะใครมันเยอะกว่ากันล่ะ มันก็จะถ่างออกไปเรื่อยๆ เพราะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยหลายปีลองไปเปิดเกณฑ์ดูนะฮะเราแบ่งเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งกับครึ่งหนึ่งเราแบ่งให้เท่ากับเทศบาลใหญ่ไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นโดยเหตุผลอันนี้เนี่ยมันจึงทำให้รายได้ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันสูงกว่ารายจ่ายพื้นฐานไปแล้วไอ้ที่ผมคิดว่ารายหัวเนี่ย เวลาเขาคิดค่าใช้จ่ายพื้นฐานแล้วเขาคิดจากรายหัวปัจจุบันเนี่ยเขาคิดของเทศบาลอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาท เราเอาประชากรมาคูณสิมันก็ตกรายหัวเท่าไหร่ใช่ไหมฮะอันนั้นน่ะมันคือรายได้พื้นฐานไอ้รายจ่ายพื้นฐาน แล้วเขาไม่ได้จบแค่เอารายหัวมาเปรียบเทียบกัน2เทศบาลไม่ใช่ฮะเขาเอารายได้อีกฝั่งหนึ่งมาเทียบด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าประชากรท่านใกล้เคียงกันอยู่หรือมากกว่าก็จริงแต่ปรากฏว่ารายจ่ายของอีกที่หนึ่งเนี่ยเขาสูง เขาก็จะได้เติมลงไปเห็นไหมฮะแต่รายจ่ายท่านเนี่ยมันคงที่ไปแล้วรายได้ที่เขาเติมพี่ๆเขาเติมให้ท่านเนี่ยมันทำให้รายจ่ายประจำเนี่ย มันคงที่ไปแล้วรายได้มันท่วมไปแล้ว เกณฑ์ปีนี้เขาใช้วิธีเอารายได้กับรายจ่ายมาเทียบกัน เมื่อท่านถูกเติมในอดีตจนมากเนี่ย มันก็ทำให้ท่านไม่ได้เติมในปีนี้ท่านถึงลดลงนะครับคร่าวๆอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะรู้รายละเอียดรายแหกมาคุยกันตัวต่อตัวได้ครับเพราะผมเคลียร์อยู่แล้วนะฮะและอีกประเด็นหนึ่งก็คือผมต้องขอบคุณทาง สมาคมแล้วก็ทางโดยเฉพาะท่านเลขาที่กรุณาเข้าใจ ในหมวกที่ผมสวมอยู่คือความเป็นข้าราชการซึ่งผมพูดอะไรได้เต็มที่มากไม่ได้นักเนี่ยแล้วก็ได้ห่วงใยสวัสดิภาพผมก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งผมเองก็หาช่องทางที่จะ เอาตัวรอดอยู่แล้วแหละไม่ต้องกลัวเพราะว่าผมคงอยู่กับท่านไม่นานหรอกฮะเพราะว่าดูแล้วก็คงไม่มีสวัสดิภาพอะไรที่จะอยู่ช่วยเหลือท่านต่อไปได้แล้วนะฮะเพราะในเมื่อท่านไม่ออกมาปกป้องพวกผมเลยนะผมก็คงอยู่ช่วยท่านไม่ได้หรอกนะฮะ ที่สำคัญที่อยากฝากกลับไปก็คือผมว่ากลไกของที่เราพ่อพูดว่ากระจายอำนาจกระจายอำนาจเนี่ย มันเป็นองค์กรของพวกเรานะ สมัยก่อนไม่มีกระจายอำนาจเนี่ยพวกเราจะรู้ไหมเขาทำอะไรกับเรา ทุกวันนี้กระจายอำนาจมันคือพวกเรา12คนที่เข้าไปอยู่ในกระจายอำนาจนะฮะ นั้นเกณฑ์ต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันออกมาโดยพวกเรา นะครับท่านต้องเข้าใจบทบาทของผู้แทนท่านที่เข้าไปทำหน้าที่ในกระจายอำนาจด้วย กว่าเขาจะได้อะไรออกมาเนี่ยเขาสู้กันขนาดหนักเขาเถียงกันจะไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับเขาทำงานแทนพวกท่านอยู่ ถ้าท่านไม่เข้าใจท่านก็ต้องเห็นใจเขาบ้างเพราะว่าเรา3เสียงคนอื่นเขาเสียงเยอะกว่าเราอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นหลายๆประเด็นอย่างเช่นกรณีที่ผมพูดว่า ภาษีที่เขาหาให้น่ะผมเห็นด้วยกับท่านสสนะฮะนี่เพราะว่ากฎหมายมันเขียนไว้อย่างนั้นจริงๆเขียนให้รัฐบาลหาให้ เพราะว่าบางตัวเราหาเองไม่ได้เช่นภาษีสุราสัมปทานมิตเนี่ยเขาเก็บจากโรงงานผลิตอ่ะ ถ้าเกิดต่างคนต่างเก็บบ้านไหนไม่มีโรงงานก็ภาษีเป็น0 บาทใช่ไหม เขาถึงจำเป็นต้องให้รัฐบาลเก็บเพื่อเอาเงินมากองแล้วจัดสรร หรือภาษีมูลค่าเพิ่มมันไม่ภาษีซื้อภาษีขาย ถ้าเกิด 100% จังหวัดที่ผลิตอย่างเดียวโดนเคลมภาษีซื้ออย่างเดียวจังหวัดนั้นภาษีติดลบฮะเพราะอันนี้กฎหมายมันถึงต้องเขียนให้รัฐบาลจัดเก็บให้นะครับดังนั้นวิธีการของเราก็คือที่ผมนำเสนอไปไงครับว่าเราเนี่ยพยายามจะต่อสู้ให้ก็คือเราต้องหา กระบวนการภาษีเพิ่มขึ้นให้เราจัดเก็บเองให้มากขึ้นดูในร่างกฎหมายรายได้ฮะท่านเราพยายามช่วยอยู่นะครับเพียงแต่ว่า เราช่วยลำพังไม่ได้อย่างเราพยายามกระจายอำนาจพวกเราเพื่อนๆ12 คนเสนอเข้าไปเป็นร่างกฎหมายคราวที่แล้วฮะ ถูกกระทรวงคลังไปเบรกในชั้นกฤษฎีกาก็มีนะครับแล้ว คือเกณฑ์อะไรนี่เดี๋ยวต้องคุยกันนะฮะผมเพียงแต่ว่ารายละเอียดมันเยอะครับท่านเพียงแต่ว่าผมเรียนว่า ครับคือภาษีฐานบริโภคมันเกิดความเสี่ยงเดี๋ยวคงต้องใช้เวลาคุยกันเยอะทีเดียวสุดท้ายจริงๆนะฮะผมอยากให้ท่านฝากข้อคิดของท่านอาจารย์ทั้งสองท่านไว้ด้วยฮะเรื่องคงต้อง คิดนอกกรอบของการหารายได้แล้วอะฮะเพราะว่าไอ้ตัว fiscal gap เนี่ยคือเงินที่มันเหลือเอาไปลงทุนไปทำอะไรเนี่ยซึ่งจะเป็นประวัติศาสตร์ของพวกท่านมันเหลือน้อยมากแล้วท่านอาจจะต้องหากลไกในการหาเงินเองคิดนอกกรอบซึ่งมันทำในลักษณะของการลงทุนได้แล้วครับก็สุดท้ายก็คงจะสั้นๆเท่านี้ก่อนนะขอบคุณครับ
ครับคงขออนุญาตนะครับเวลาเราเลยมาพอสมควรแล้วนะครับ สำหรับประเด็นที่ยังค้างคาใจยังไงเดี๋ยวหลังจากนี้วิทยากรเรายังอยู่นะครับเดี๋ยวคุยกันด้านล่างต่อได้นะครับก็ผมขออนุญาตนะครับกล่าวขอบคุณในนามของสมาคมสันนิบาต เทศบาลแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ได้เรียนเชิญพวกเรามาในวันนี้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ผมคิดว่าหลายประเด็นที่วิทยากรได้ฝากไว้เนี่ย คงไม่ได้ถึงกับทำให้ท่านหมดขวัญกำลังใจในการบริหารเทศบาลต่อไปนะครับแต่เราคงอยากจะสะท้อนให้ท่านเห็นถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้นแล้วก็อยากให้ท่านปรับตัวเตรียมการรับมือได้ทันนะครับไม่ตกเป็นทาสของมันแต่ว่าเป็นผู้ที่เอาชนะสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับในวันนี้ก็คงต้องกราบขอบพระคุณสันนิบาตเทศบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับแล้วก็หวังว่า พวกท่านจะเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยดูแลคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องของบ้านเรากันต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ดำเนินการอภิปราย แล้วก็ท่านผู้อภิปรายทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ